ขอขอบคุณนะครับ ยอดจากบัญชีธนาคารนะครับหนึ่งร้อยบาท ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอให้ผมด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
<laughs> ยังไงก็ดี ในเมื่อคนจากตระกูลเหมยมายังที่นี่ ถ้างั้นข้าคงไม่ต้องกังวลว่าสิ่งของที่ข้านำประมูลในครั้งนี้ จะไม่มีใครรู้ถึงมูลค่าของมัน หอท่านอาจารย์ ผู้อาวุโสเหมยผู้นี้เป็นใครอย่างนั้นเหรอ เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงสินะ อันที่จริง คนแซ่เหมยผู้นี้น่ะข้าเองก็ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวหรอกนะ โดยปกติแล้วผู้ที่ออกจากตระกูลเหมยนั้น เพื่อมาเป็นผู้ประมูลสินค้าในงานประมูล คนที่มาจากตระกูลเหมยนั้นจะถูกเรียกว่าผู้อาวุโสเหมยทุกคน ข้านั้นรู้จักเจ้านายของพวกเขาเหมยยี่เชียน คนจากตระกูลเหมยนั้นมีบุคลิกและนิสัยที่แปลกประหลาด เพียงแค่พวกเขาสัมผัสสิ่งของ พวกเขานั้นก็จะรู้ถึงระดับและความสามารถของสิ่งของนั้นๆ ดังนั้นแล้วการจัดงานประมูลที่มีขนาดใหญ่ส่วนมากนั้น พวกเขาจะเชิญคนจากตระกูลเหมยมาเป็นผู้ประเมินราคาอยู่เสมอ อีกทั้งคนจากตระกูลเหมยทุกคนยังให้ราคาที่สมน้ำสมเนื้อกับของที่นำมาประมูลอยู่ทุกครั้ง หาเพียงแค่สัมผัสก็จะสามารถรับรู้ได้ถึงระดับของสิ่งของนั้นๆอย่างนั้นเหรอ ดูท่าว่านี่คงเป็นสิ่งที่สืบทอดต่อๆกันมาของคนในตระกูลเหมย ขีดจำกัดด้านสายเลือดสินะ ก็อาจจะเป็นเช่นนั้น ตระกูลเหมยนั้นทำการประมูลราคาสืบต่อหลายช่วงอายุคน บางทีพวกเขานั้นอาจจะมีเคล็ดวิชาที่สามารถส่งต่อให้ยังคนในตระกูลเท่านั้น เออ เดี๋ยวก่อนนะ นี่พูดคุยกันราวกับว่าตระกูลเหมยเป็นตระกูลธรรมดาที่สามารถพบเจอได้ทั่วไปอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย อะไรกัน เรื่องราวของตระกูลเหมยนั้นถูกเก็บซ่อนไว้เป็นความลับมาโดยตลอด อย่าว่าแต่ผู้นำของตระกูลจะเชื่ออะไรเลย แม้แต่ผู้อาวุโสที่เข้าร่วมงานในประมูลครั้งต่างๆ ข้าเองก็ไม่รู้จักชื่อแซ่ของพวกเขาจริงๆเลยด้วยซ้ำ นี่มันอะไรกัน หลี่ยุนเซียวผู้นี้เป็นเด็กน้อยที่มีอายุเพียง สิบห้า ปีจริงๆอย่างนั้นเหรอ เอาละพวกท่านทั้งหลาย รายการประมูลชิ้นแรกที่จะเริ่มประมูลในครั้งนี้ นั่นก็คือ เม็ดยาโอสถ วิญญาณหยวนสีม่วงระดับที่สี่ โอสถเม็ดนี้จะเพิ่มฐานการบ่มเพาะให้มั่นคง เพื่อให้พวกท่านทั้งหลายนั้น สามารถฝ่าฟันและทะลวงไปยังอีกขั้นได้อย่างง่ายดาย เม็ดนี้นั้นเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเม็ดยาระดับที่สี่ที่มีประโยชน์ที่คุ้มค่าอย่างแน่นอน โอ้โห สุดยอดไปเลยฮะ ยาเม็ดวิญญาณหยวนสีม่วงอย่างนั้นเหรอ มันต้องเป็น มันต้องเป็นของข้า เฮ้ย มันต้องเป็นของข้าต่างหากล่ะ เท่าไหร่ ยาเม็ดนี้ราคาเท่าไหร่กัน เออ จะว่าไป ผู้อาวุโสหยิน ตระกูลเฉิง และตระกูลชิงหวางนั้น พวกเขาได้อยู่ในห้องพักของแขกอันทรงเกียรติในที่แห่งนี้หรือไม่ เออ นายน้อยหยุนสำหรับตระกูลชิงหยางนั้น พวกเขาไม่มีห้องพักในฐานะแขกอันทรงเกียรติหรอก แต่ว่าตระกูลเฉิงนั้น พวกเขานั้นมีห้องสำหรับแขกอันทรงเกียรติในที่แห่งนี้อยู่ แต่สืบเนื่องจากที่พวกเขานั้นได้ตายลงไป ข้าจึงได้นำห้องนั้นมาให้กับท่านยังไงล่ะ ห้องสำหรับแขกอันทรงเกียรติชั้นบนแห่งนี้ต้องมีคนที่มาจากตระกูลใหญ่เป็นแน่ เพราะว่าข้านั้นสัมผัสได้ถึงพลังอันแข็งแกร่งอยู่รอบๆบริเวณนี้ นี่ ผู้โสหยิน คนจากตระกูลโจมาเข้าร่วมในงานประมูลในครั้งนี้หรือไม่ โดยเฉพาะเจ้าโจยู่ฉานผู้นั้นนะ นั่นไงเพิ่งมาถึงจะก่อเรื่องอีกแล้วสินะ แน่นอนนายน้อยหยุน คนจากตระกูลโจนั้นต้องมาเข้าร่วมในงานประมูลในครั้งนี้อยู่แล้ว ห้องที่สามซ้ายมือต่อจากนี้ เช่นนั้นหรอกเหรอ <laughs> เฮ้ย ทำไมข้ารู้สึกถึงลางสังหรณ์แปลกๆนะ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลขหนึ่งร้อยสามสิบสามเป็นผู้ชนะการประมูลในครั้งนี้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา พวกเรานั้นมาเริ่มการประมูลของต่อไปกันเถอะ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าของพวกท่านตอนนี้ก็คือ อาวุธสวนระดับที่สาม อาวุธสวนชิ้นนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่ระดับที่สามแต่มันนั้นถูกสร้างขึ้นโดยมือของท่านปรมาจารย์ลั่วเทียน ฮะดาบของท่านปรมาจารย์ลั่วเทียนอย่างนั้นเหรอ ฮะท่านปรมาจารย์ลั่วเทียน ว่าแต่ว่าผู้เสท่านปรมาจารย์ลั่วเทียนผู้นี้เป็นใครกัน <laughs> เฮ้ย พวกเราทั้งหลายในที่แห่งนี้ต่างทราบดีว่าเส้นทางแห่งการเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุนั้นเป็นเรื่องที่ยากและน่าเบื่อ แต่ของสิ่งนี้นั้นถ้าผู้ใดได้รับมันไปแล้วก็จะต้องเข้าใจและสามารถเรียนรู้เทคนิคการเล่นแร่แปรธาตุจากท่านลั่วเทียนได้อย่างแน่นอน